สวัสดีเจ้า สวัสดีนะเจ้า นี่ก็มาปะกั๋นแหมต๋ามเคยนะเจ้า Dr. Green สำหรับวันนี้นะเจ้า เดียก็จะมาแนะนำนะเจ้า เป๋นเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัตินะเจ้า ซึ่งตั๋วนี้นะเจ้าก็จะเป๋นรุ่น V-Guard 10 kVA นะเจ้า ตี้ต๋อนนี้ทาง Dr. Green นะเจ้าได้ทำโปรโมชั่นอยู่ในต๋อนนี้นะเจ้า 10 kVA ราคาเพียง 9,990 บาทนะเจ้า ตั๋วนี้ก็แบบส่งฟรีแล้วก็เก็บเงินปลายทางก็ได้นะเจ้า สำหรับใผตี้ก่ำลังมองเป๋นเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัติในต๋อนนี้นะเจ้า บ่ว่าจะเป๋นรุ่น 5 kVA 10 kVA นะเจ้า หรือว่ารุ่นควบคุมเฉพาะสำหรับจุดนะเจ้า หรือว่าสำหรับแอร์ ก็สามารถที่จะเข้ามาปรึกษาแล้วก็สอบถามกับทาง Dr. Green ได้นะเจ้า โดยเฉพาะบ้านตี้แบบปะปัญหาไฟตก ไฟเกิน ไฟกระชากในต๋อนนี้เนาะ ก็ควรที่จะมีเป๋นหม้อเพิ่มไฟ Dr. Green นะเจ้า สำหรับใผตี้แบบบอกว่าตี้บ้านเนี่ยมีเครื่องใจ๊อุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยนักนะเจ้า ควรที่จะใจ๊เป๋นรุ่นไหนดีนะเจ้า นี่ก็แนะนำว่าหื้อมาปรึกษากับเฮานะเจ้า โทรมาอู้ก็ได้ หรือว่าพิมพ์มาตางไลน์แล้วก็บอกนะเจ้าว่าเครื่องใจ๊ไฟฟ้าตี้บ้านเนี่ยมีหยังพ่อง บ่ว่าจะเป๋นปั๊มน้ำนะเจ้าอัตโนมัติ หรือว่าปั๊มน้ำซัมเมอร์หอยโข่งนะเจ้า ก็สามารถที่จะใจ๊กับเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าได้นะเจ้า ซึ่งตั๋วนี้นะเจ้า ตั๋ว V-Guard 10 kVA นะเจ้า ก็จะสามารถรองรับไฟตกต่ำสุดเนี่ยได้ถึง 110 โวลต์นะเจ้า แล้วก็ไฟเกินเนี่ยได้ถึง 280 โวลต์นะเจ้า รองรับกระแสได้ถึง 45 แอมป์นะเจ้า ตั๋ว 10 kVA ตั๋วนี้นะเจ้า นอกจากนี้เนี่ยคุณสมบัติเด่นนะเจ้า ตี้หลายคนเนี่ยชอบขนาดนะเจ้า ก็คือระบายความร้อนแบบเป๋นธรรมชาตินะเจ้า เพราะว่าตั๋วนี้เนี่ยบ่มีพัดลมหื้อรำคาญใจ๋นะเจ้า สามารถตี้จะติดตั้งนะเจ้า พื้นที่แบบภายในบ้านได้นะเจ้า แล้วก็แนะนำนะว่าหื้อติดเป๋นพื้นที่โล่งนะเจ้า บ่ฮ้อนเกินไปนะเจ้า แล้วก็สำหรับตั๋วนี้นะเจ้า ก๋านทำงานเนี่ยก็คือทำงานด้วย Silver Contact Relay เหมือนเดิมนะเจ้า ทำงานเร็ว แล้วก็ปรับไฟไว มีหนึ่งหน้าจอแสดงได้ถึงสองสถานะด้วยกั๋น บ่ว่าจะเป๋นสถานะไฟเข้าไฟออกนะเจ้า สามารถที่จะดูผ่านทางหน้าจอได้เลย หรือว่าสถานะต่างๆ อื่นๆ นะเจ้า บ่ว่าจะเป๋นเครื่องมีปัญหา ตั๋วเครื่องเนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์นะเจ้า คล้ายๆ เป๋นโค้ดของเปิ้นเนาะ ตี้จะแสดงผ่านทางหน้าจอ ก็สามารถที่จะดูผ่านทางหน้าจอได้เลย นอกจากนี้เฮาก็จะมีเป๋นรีวิวต่างๆ นะเจ้า ตี้ส่งเข้ามาหื้อผ่อ บ่ว่าจะเป๋นใจ๊เกี่ยวกับเครื่องมือก๋านเกษตร ใจ๊ตี้บ้านนะเจ้า หรือว่าใจ๊กับเครื่องใจ๊อุปกรณ์ไฟฟ้าทั่วไปในบ้านนะเจ้า ก็สามารถที่จะเข้าไปผ่อได้เนาะ แล้วก็สำหรับใผตี้สนใจ๋ อยากจะสั่ง อยากจะซื้อนะเจ้า ก็สามารถตี้จะโทรมาก็ได้ตี้เบอร์ 0926382366 นะเจ้า หรือว่าเบอร์ 0926382229 นะเจ้า แอดไลน์มาอู้กั๋นได้นะเจ้า ID ไลน์ก็จะเป๋น @drgreen เจ้า สำหรับวันนี้ก็ขอฝากเป๋นตั๋ว V-Guard 10 kVA ไว้ตวยเจ้า ขอบคุณเจ้า